ที่ใช้ปลากระป๋องนี่จูขี้เกียจแกะปลานะ จะใช้เป็นทูน่าหรืออะไรก็ได้นะ แต่ให้เป็นแบบว่าทูน่าในน้ำเปล่านะ ไม่ใช่น้ำในน้ำมันนะ ก็คนๆลงไป อันนี้มันหอมมากเลยนะคะ น่ากินมาก แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ ก็ใส่ชูรสก็ติดนัวนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ เอาตามที่เราชอบเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะ ก็ชิมชิมดูนะคะ ว่าเราชอบรสไหนก็เอารสนั้น แล้วก็มาตักเสิร์ฟเลย อันนี้ อาจูก็จะเพิ่มไข่ลงไปสองฟองนะคะ เพื่อเพิ่มโปรตีนให้เรานะคะ ใครจะกินสามฟองก็ได้นะคะ ถ้ากลัวไม่อิ่ม ก็จะเส้นก็ประมาณนี้นะคะ สองร้อย สองร้อยกรัมที่จูบอกแต่ต้นคลิปนะ ก็ใส่กะหล่ำแล้วก็ราดลงไปค่ะ ถ้าใครเบื่อเนื้อสัตว์เบื่อเมนูอื่นๆนะคะ ก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ เพราะมันอร่อยจริงๆทุกคนแบบว่าจูแนะนำเลยอะ คือเราลดความอ้วนอะเราไม่จำเป็นต้องอดนะ ทำแบบให้มันมีความสุขอะมันถึงจะไปรอดนะคะ ถ้าเราแบบอดมันก็ทำให้เราอดอยากแล้วก็ตะบะแตกไวนะ เราทำกินแบบว่าเลือกของกินนะมันจะโอเคกว่านะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ อ่าเดี๋ยวจูจะลองมาทานให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
อารมณ์แบบเส้นพาสต้าทุกคน แต่ว่ากรึดๆอร่อย มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ อร่อยดีจูว่า น้ำก็จะแบบนี้นะคะ ใส่ไข่ต้มลงไปเพื่อเพิ่มโปรตีนนะคะ มันก็จะเผ็ดๆนิดนึง ถ้าถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเพิ่มลงไปก็ได้ แต่ว่าจูกลัวแสบท้องก็เลยใส่แค่นี้ อืม อร่อยมากทุกคน อืม ก็อย่าลืมลงไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้จูก็ไปแล้วค่ะ ขอขอตัวกินก่อนนะคะ